สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะ วันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กับ JOIN DEERE นะหกหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี นะครับ อยู่กับพี่ชายนะครับ หรือเกษตรสมชายนะ วันนี้เอา JOIN DEERE มา แต่งหน้าดินนะแปลงนี้ นี่นะ เสียงหวานๆนะครับ กับ JOIN DEERE โอ้ ดูเสียงนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะ กับ JOIN DEERE หก หนึ่งศูนย์ศูนย์ บี นี่นะพี่ชายนะครับ โอ้ เอา JOIN DEERE มาปรับหน้าดินนะแปลงนี้ นี่ด้านหลังก็ผานซีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กับ JOIN DEERE นะหกหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี นะกับพี่ชายนะครับ นี่นะลงงานวันนี้นะครับปรับแต่งพื้นที่นะครับ พื้นที่นี้ นะพี่ชายนะเกษตรสมชายกับ JOIN DEERE นะ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ